มาสู่ช่องแอนนี่นะคะ ถึงที่พักแล้วครับพี่น้อง โอ้นี่ไง นี่ไง ที่พัก นี่ไง
บ้านประวิตร
พักทุกคน สวัสดีค่ะ
เอาแม่นบ่เฮา
บ้าน
สวัสดี
เบิ่งคือ
ประวิตร
เอฟ ซี ช่องป้าแตน
ใหญ่แท้
Channel
ถึงแล้วนี่ค่ะคุณยีน
แม่นบ่เฮาเบิ่งคือ
ที่พักของ
โฮม
โอ้คือรถใหญ่สมอน
ถึงที่พักแล้ว โอ้
เทล โอ้
ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วจ้ะ
ที่ว่าที่ว่าถึงแล้วที่วัดอ่ะ
อืม
โอ้ยายสมนเปลี่ยนไปไม่ใช่ โอเคครับถึงแล้วครับผม
รถใหม่อ๋อ
แค่นี้ก่อน
โอ้
โอ้
อนุวัฒน์
นะ นะ เป็นอาคารตึกใหม่เลยนะคะ เพิ่งทำเสร็จ
เออ เห็นแล้วเห็นแล้วดูได้เนี่ย
อุ้ยสะอาดสะอ้านดีเนาะ
ใจฮ้อนเลยเนาะสู
มอนอยู่นี่
โอ้ย
มันร้อนเลย
โอ้ย ร้อนเลย
กระจกมันกระจกเงาเลยนะนั่นนั่นนั่น
อืม อันนี้คุณยีนมั้ง อันนี้เจ้าของเจ้าค่ะสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าว
กับข้าวเนาะ
นึกว่าฝันนะนี่ นี่แหละนึกว่าฝันเมื่อกี้เนี่ย
ป้ากับข้าวเราเอาลงเลยเนาะ จ้ะ <laughs> เอ้า โอ้โห เสือพาไปสวัสดีค่ะ อันนี้คุณยีนหรือเปล่าคะ อ๋อ สวัสดีค่ะ นึกว่าแต่ เขาเซลเล่นก็นึกว่าแต่ยายสมร โอ้ <laughs> คิดตัวอีกแล้ว คิดตัวอีกแล้ว ยายสมรนี่ เออ ชิด ชิด อำไปทั่วเลยเนาะ อำไปทั่วเลยอ่ะ เออ
อัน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 ผู้ให้ประดังกันยังไงเขาเป็นลูกสาว
อืม เห็นใครก็ลูกสาวไปหมดเลยยายสมรน่ะ
อยากได้ชั้นบนหรือชั้นล่างคะ
พูดอะไรพวกอย่างห้องเรื่องผมมาห้องล่างแล้ว
เออห้องห้องเดียวค่ะห้องคนเดียว นอนคนเดียวค่ะ ผู้หญิง
นอนคนเดียว
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นชั้นบนก็ได้
เอ่อ ขอช่างล่างนะ นี่ก็เป็นเจ้าของนะคะ พาชม ห้อง อู้ สะอาดมากเลยค่ะ อันนี้เพิ่งบริการครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพิ่งเปิดเลย
เพิ่งเปิดครั้งแรกเลย
ค่ะเดี๋ยวหนูเอาโทรศัพท์เอ้ยเอา
โอ้โห ค่ะ กุญแจ
กุญแจมาให้
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นี่ห้องนี้แอนอยู่ห้องนี้
เออ อ๋อ เราอยู่ห้องหมายเลขนี้
อ๋อข้างบนไม่ว่าง
เออ นี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่นะคะ ซื้อเลยหนึ่งสี่นะพี่น้อง <laughs>
บู๊มันเดี๋ยวแบบสูงๆกันเนาะ
ป้าบอกว่าป้าจะไปเอาชั้นสองนะเอาห้องชั้นสองพี่น้อง นี่นะอ่ะสวยมากเลย อะ ไม่พอดีป้าอยากไป ชั้นสอง อืมป้าอยากป้าป้าอยากไปอยู่ชั้นสอง
ขนาดใกล้ห้าร้อยโลเรายังมาได้
โอ้วิวชั้นสองอะวิวชั้นสอง
พูดอะไรไปจะแย่งออกไปทางนาพูดไปท่าทุ่งนา
ผู้อยู่ด้านบนเหรอครับ เอาเอาเป็นเตียงเดียวหมดเลย ข้างบนนี้อยู่ได้เหรอครับ
ได้
ได้ไหมฮะข้างบนได้
ซ้ายแดงมา
หนึ่งสี่อยู่นี่ค่ะ ค่ะ
ใครอยาก
อ่ะได้เบอร์แล้วนะคะหนึ่งสี่นะ เอฟ ซี เราขออยู่ด้านล่างเนาะเพราะว่า เออเราจะได้เดินไม่เมื่อย
คนนี้น่าจะมาจนเชี่ยวชาญทุกซอยแล้ว
เขามาจนจะมีเมียได้แล้วมั้งหรือว่าแอบมีแล้วไม่รู้
ยังไม่มีเลย
ครับ
ลุงมาลุงต้องใส่สโลงมาเรา
ลุงเขาบอกว่าถ้าถ้ามาสุรินทร์ต้องใส่สโรง
เออต้องหาให้แล้ว
เสือเสือต้องหาหาชุดสุรินทร์ให้ลุงเด้อ
พรุ่งนี้ต้องใส่สโลงไปออกงาน
ไม่ผ้าขาวม้า ของสุรินทร์สวยมากโพะ ใช่ค่ะถ้าลุงใส่นี่ ผ้าใส่ชุดสุรินทร์อ่ะสวยมากเลย ใช่ไหมผ้าไหมสุรินทร์เนาะยายสมร
เออมีอะไรดีบ้างสุรินทร์
เออผ้าไหมสุรินทร์
ถ้าบอกยายสมรดีนะไม่รับแล้ว
อ๋อไม่ไม่ไม่
คำขวัญของอำเภอขวาวศรีนครินทร์ก็ อะไร ผ้าไหมอะไรนะ ผ้าไหมงามประคำสวยแล้วนั่น
อันนั้นอันนั้นของจังหวัดสุรินทร์คำขวัญจังหวัดสุรินทร์ใช่ค่ะ อืม
อ๋อจำไม่ได้
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่
ข้าวสารขาวลูกสาวสวย
อันนั้นนครปฐมครับ
ผ้าไหม
อย่าไปเชื่อยายสมร
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่
โอหวานข้าวสารขาวลูกสาวสวยนะ
เอาแล้วยายสมรมั่วอีกแล้วพี่น้อง
เอาเรื่องเอาเขากุญแจห้องมาอีกเลย
อ่ะ อ่ะใครอยู่ห้องไหนเด้อ
เลือกเอาเองเด้อ
เนี่ยค่ะ
ได้ครับคืนเดียว
อ่ะอ่ะ
ห้องที่เหลือ
อ่ะเลือกห้องเลือกกุญแจห้องนะคะ
เหลือเหรอ
นี่ก็คุณแม่คุณ
ค่ะ
นะฮะ
ลุงพลเหมาหมดเลยละกัน
เออ ประเดิมเลยใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะ
ประเดิมเลยใช่ไหมคะ
เดิมเลยค่ะ สิบสองห้อง
โอ้อันนี้ถามจริงคุณแม่
ค่ะ
ครั้งแรกเลยใช่ไหมที่เปิดเนี่ย
ใช่จ้ะ
โอ้โห
ไม่ไม่ใช่ครั้งแรก
เหรอคะ
อ่ามีอยู่ในเมืองอีกหนึ่งที่แต่เป็นรายเดือนจ้ะ
อ๋อ ค่ะอ๋อค่ะ
แปดห้องสามชั้น
ค่ะ อันนี้เปิดใช้บริการนี้คือครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ครั้งแรกจ้ะ
โอ้
รายวันครั้งแรกแต่ว่ารายเดือนอยู่ที่ในเมืองแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ อันนี้มีทั้งหมดกี่ห้องคะคุณแม่
สองห้องจ้ะ
สิบสองห้อง
สวยงามพรีเมียมมาก
โอเค ราคาเป็นกันเองเนาะคุณแม่เนาะ
ราคาถูกมากค่ะ
จ้ะจ้ะ
จ้ะ
แม่กระซิบสิ
อืม
เฉพาะที่นอนหลังเท่าไหร่
เฉพาะที่นอนเนี่ยแพงมากไม่อยากพูดเดี๋ยวไม่เชื่อ
อ่าพูดเลยค่ะแม่พูดเลย
ให้มาดูเลยค่ะ ให้มาดู
เราไปนอนดูเองใช่ไหม
ต้องไปนอนดูเองค่ะ
แม่พูดเลยค่ะหนูจะได้เชื่อค่ะแม่
ไม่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 ต้องบอกไปดูต้องดูเองเลยค่ะ ต้องดูเอง
อ๋อต้องนอนเอง
ใช่ต้องไปดูเองแล้วก็นอน
โอ้โห เฉพาะเตียงนะเพื่อนบอกว่าราคาสูงมาก
เกี่ยวกับเตียงที่นอนอย่างเดียว เตียง
โอ้เอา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 ไปทางพี่นวัดไปทางพี่นวัดแล้ว
เท่าที่นอนมาเนี่ย
เมื่อกี้เราผ่าน
สุดแล้วค่ะ
เอ่อ
แม่แม่เข้าตรงนี้เลยแม่เข้าเฟรมตรงนี้เลยค่ะ
ผ่านมามีข้าวหลาม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะแม่แม่เชิญค่ะ
ที่ผ่านมานี่มีข้าวหลาม
จะโปรโมทโปรโมท
ชวนพ่อฟื้นซื้อพ่อฟื้นบอกบ่ซื้อบ่ซื้อ พ่อลืมเมียพ่อฟื้น
กูลืมแล้ว
เออ
บอกพ่อฟื้นพ่อฟื้นมีข้าวหลามลืมเมียบ่ซื้อ
ที่ที่นอนเนี่ยต้องบอกว่าที่นอนดีมาก
ที่นอนของหนูดีมากค่ะหนูใช้อย่างดีที่สุดทุกอย่างเป็น
ราคาเท่าไหร่ครับ ที่นอนเฉพาะที่นอน
ค่ะ
ไม่อยากบอกเดี๋ยวเขาโกหกต้องเห็นก่อนแล้วต้องดูก่อน
นี่อย่างนี้
หนาสิบสี่นิ้วค่ะ
สามหมื่น
สองหมื่นสอง
เฉพาะที่นอนเตียงเท่าไหร่
เตียงก็แพงค่ะ ของโลตัสทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเตียงโลตัสมันแพง
เตียงเท่าไหร่หมื่น
คือทุกอย่างไม่ใช้อย่างดี
เพิ่น เพิ่นใช้อย่างดีทุกอย่างเลย
เราก็ดีใจนะที่ได้มาพักเป็นกลุ่มแรก
หรือว่า
ใช่เราดีใจมากเราได้มาพักเป็นกลุ่มแรกแล้วเนี่ย
ค่ะหนูทำให้ลูกค้าได้
ประทับใจประทับใจ
ปุ๊บนี่ประทับใจแล้ว
อ่ะคุณแม่ที่นี่มี ไวไฟ ไหมคะ
โซฟาก็อย่างดีค่ะ
มีไหม ไวไฟ มีเนาะ
มีมี
โอ้บริการ ไวไฟ ด้วย
ใครออกมา
มี ไวไฟ
ใช่
ค่ะ อยู่หน้าห้องแอนพอดีเลยนะ เอฟ ซี นะ
หนูไม่รู้ว่าลุงพลจะมาไม่งั้นหนูแต่งตัวสวยกว่านี้
เอ้ย
อะไรนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแต่งใหม่
เดี๋ยว
หนูแต่งตัวสวยกว่านี้
เสือเขาไม่บอกแม่เหรอ
ไม่ยอมบอกบอกว่าไม่ได้มา
จะได้เซอร์ไพรส์ไง
เออ
บอกว่าไม่ได้มาเนาะ
แม่แม่แม่ยายเขาแม่บ้านอ่ะยายภาษาสเรนบ้านอ่ะ
พูดสวย
อ๋อพูดสวยบอกอ๋อสวยอ๋อเปิ่นพูดสวย
พูดคนละอย่าง
คนละอย่าง
ฟังกันออกฟังกันออก
อืม
สวยจะคล้ายๆบ้านอะไรที่เราไปทอดผ้าป่า
ค่ะโอเคนะ ตอนนี้มาถึงที่พักแล้วนะคะ เอฟ ซี สวยงามมาก แล้วก็คุณแม่บอกว่าใช้เอ่อเขาเรียกว่าเตียงเอ่อที่นอนนะคะ ทุกอย่างนะ แบบมีคุณภาพมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเนี่ยหนุ่มๆเรานะ เอฟ ซี